ไล่ล่าเขาวงกตครับ มัจฉามัจฉา มัจฉาอยู่ตรงไหนมัจฉามัจฉาขึ้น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  ขึ้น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 ลงลง โอเค สวัสดีครับ เมื่อสักครู่นะครับคือเกม ไล่ล่าเขาวงกตนะครับ โดยการสร้างจาก wordwall นะครับเว็บไซต์ที่ สร้างเกม ได้อย่างสนุกสนานนะครับ มีการสร้างเกม ให้กับนักเรียนได้เล่นอย่าง สนุกนะครับได้สาระได้ความรู้ด้วยนะครับ วันนี้ครูดอนสอนออนไลน์นะครับ จะมาแนะนำการสร้างเกม ไล่ล่า เขาวงกตนะครับ โดย จะนำเอา คำไวยพจน์นะครับคำไวยพจน์ มาสร้างนะครับคำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ นำเอามาสร้างนี่ตรงนี้นะครับได้เตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างเกมไล่ล่าเขาวงกตกันเลยครับ เมื่อเราเปิด เข้ามาใน wordwall นะครับ wordwall ที่เราได้สมัครใช้งานไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ สร้างไปแล้ว สามเกมนะครับก็จะมี เกมคำสุภาพ นะครับทำลูกโป่งให้แตก เกมจับคู่คำไวยพจน์และก็เกม จัดหมู่ ไตรยางศ์นะครับ เราเข้าไปที่สร้างกิจกรรมตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปสร้างกิจกรรม แล้วไปค้นหา นี่นะครับ การไล่ล่าเขาวงกตครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะ ถึงหน้านี้เราก็ ตั้งชื่อกิจกรรมเลยนะครับ เกม ไล่ ล่าเขาวงกต คำไวยพจน์ คำไวยพจน์แล้วกันครับ จากนั้นครับ เราก็ มาที่คำถามนะครับ จง เลือก คำที่ เป็นคำไวยพจน์ ของ รูปภาพที่กำหนด แบบนี้นะครับ จากนั้นครับ เรามาเพิ่มรูปภาพ ตรงนี้นะครับ งู แล้วก็ค้นหานะครับ แล้วก็เลือก ครับ ตรงนี้ เราก็เอาคำ สมมติเอาคำที่ถูกครับเอาคำว่า นาคา คัดลอก แล้วก็วาง รูปตัวนี้ ลบแล้วกันครับ ต่อไป มัจฉา มาวาง คุณชร มาวาง คำว่า ไกสอน มาวางนะครับ แล้วก็ กระชา เอามาวาง วางโอเคนะครับ ทีนี้ เราก็มาเลือกคำที่ถูกต้องนะครับคำที่ถูกต้องก็คือคำว่านาคา เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่ม ได้นะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยเลยนะครับ ข้อที่สองครับ ข้อที่สอง คำว่าปลา คัดลอก แล้วก็วาง คัดลอกคำถาม วางก่อนนะครับ นี้เราก็มาค้นหาคำว่าปลา ค้นหาคำว่าปลานะครับ เลือกคำว่าปลา ตรงนี้เราก็เอา คำที่ เป็นตัวเลือกนะครับมาวาง เราก็ไปเอาตัวเลือกมาให้ครบนะครับ วาง วางครับ แล้วก็เฉลยครับ ภาพนี้คือภาพปลา ปลาคำไวยพจน์ก็คือ มัจฉานะครับ ต่อไปครับ เพิ่มข้อที่สามนะครับข้อที่สาม ก็ คำถามเหมือนเดิมครับ จงเลือกคำที่เป็นคำไวยพจน์ของรูปภาพที่กำหนด ทีนี้สมมติเอาคำว่า ช้าง ช้างนะครับ ตัวนี้ แล้วเราก็ไปเอา ตัวเลือกนะครับ คำที่เราเตรียมไว้ มาวาง วาง แล้วก็มาวางครับ โอเค ขออนุญาต สาธิตนะครับ สามข้อนะครับ สามข้อ เออตอนนี้เราก็เฉลยด้วยนะครับช้าง ช้างไม่มี ช้างเราก็เอา กุญชร วาง แล้วก็คำตอบที่ถูกก็คือกุญชรนะครับ เสร็จแล้ว พวกเราก็คลิกที่เสร็จแล้วนะครับ การไล่ล่า เขาวงกต เกมไล่ล่าเขาวงกตคำไวยพจน์นะครับ นี้ก็ตั้งเวลานะครับ จับเวลาเราจะ กำหนด ปรับเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วก็ leaderboard นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง เล่น เกมไล่ล่าเขาวงกตกันนะครับ ไป จงเลือกคำไวยพจน์ให้ของรูปภาพที่กำหนดให้เป็นรูปปลาครับปลา ปลาอยู่ไหนปลา ปลาคือมัจฉา ฮัลโหล โอเคถูกต้อง ช้างครับช้าง กุญชร เดี๋ยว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 คือ เปิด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  โอเค นี่นี่คือวิธีการสร้างเกมไล่ล่าเขาวงกตนะครับจาก wordwall จะ สนุกสนานนะครับถ้าเอาไปใช้กับนักเรียน ก็ ฝาก ไปสร้างนะครับและก็นำไปใช้กับ นักเรียนนะครับและก็ เดี๋ยวพบกับ การสร้างเกมจาก wordwall เกมรูปแบบใหม่นะครับ อีกใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ